ลูกค้าคะ ของ ACE ค่ะ สแกนค่ะ สแกนได้รับของรางวัลทุกสิ่งทุกอย่างนี่ค่ะ
ทุกอย่างเหรอคะ
อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่
ไม่เอากางเกงค่ะ
ไม่ใช่แม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ ไม่เอาค่ะ
คนไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ ได้สองอย่างนี้เหรอคะ
นี่ค่ะ กระเป๋าค่ะ แต่ว่า
สแกนอะไรคะเนี่ย สแกนอะไรคะเนี่ย
สแกนกดติดตามเพจค่ะ
เพจอะไรคะ
ACE นะคะ อ๋อ ประกันภัยรถยนต์ค่ะ
สอบถามในเพจได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ติดต่อใครได้คะเนี่ย
ได้ทุกคนเลยค่ะ
ได้ทุกคน อันนี้คุณอะไรคะ
อันนี้คุณแอน นอนนาค่ะ
อ๋อ แล้วได้อะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้เหรอคะ ได้งูเห่าค่ะ
ได้งูนะคะ
ค่ะ โอเค ระวังมันจะฉกนะคะ สแกนหรือยังคะลูกค้า
สแกนแล้วค่ะ
กดติดตามหรือยังคะ
ติดตามค่ะ
ลูกค้าย่านเนี่ย